ลดน้ำหนักได้ผลจริง และมีความสุขที่สุดเท่าที่เคยลดมา การทำ IF สี่ สี่ สิบสอง IF ย่อมาจากคำว่า intermittent fasting คือการกำหนดการทานอาหารทำ fasting มันจะทำให้น้ำตาลและอินซูลินของเราลดลง มันช่วยทำให้ระบบเผาผลาญของเราดีขึ้น เวลาที่ชั่งน้ำหนักนั่นหมายความว่าไขมันกับกล้ามเนื้อนี่รวมกัน มันก็จะเป็นน้ำหนักของเรา ถ้าเราทำ IF ได้สักระยะหนึ่งไขมันเราจะลด และกล้ามเนื้อเราจะเพิ่มขึ้น บางทีน้ำหนักเราอาจจะไม่ลด น้ำหนักอาจจะยังไม่ลด แต่เสื้อผ้าค่อยๆหลวมขึ้นทำ IF สี่ สี่ สิบสอง ก็คือ มื้อแรกเน้นที่ไฟเบอร์ โปรตีน ไขมันดี ทานมื้อแรกแล้วเว้นระยะ สี่ ชั่วโมง ค่อยไปทานมื้อที่สอง และเว้นระยะอีก สี่ ชั่วโมง ทานเป็นมื้อที่สาม แล้วหลังจากนั้นเว้นระยะยาวไป สิบสอง ชั่วโมง เว้นระยะอาหาร สี่ ชั่วโมงจะทำให้ร่างกายของเราเผาผลาญได้ดีขึ้น และที่สำคัญก็คือการทำ สี่ สี่ สิบสอง เนี่ยทำให้ร่างกายมีความสุขไม่เครียด